สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ มารับชมวิธีการตั้งรังล่อนะครับ ที่ในทุ่งนานะครับ วันนี้ผมก็ออกตัวมาตั้งประมาณสักสองรังนะครับ ทำเลก็แบบนี้นะครับ ทำเลก็จะมีร่มไม้ไผ่นะครับ ร่มไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ แล้วก็รูก็จะหันไปทิศทางนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องลานบินอยู่นะครับ แล้วก็ไม่แจ้งหรือว่าสว่างจนเกินไปนะครับ แบบนี้นะครับ ที่นี่ก็คือทำเลที่ดีนะครับ เพราะว่าเอามาตั้งเมื่อไหร่ก็เข้านะครับ พอดีว่าปีนี้นะครับ มันมีการโล่งโจ้งหรือว่ามีการจัดการความสะอาดนะครับ แล้วก็มันหาที่ตั้งค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็ปีนี้ผมจำเป็นต้องเอาวางไว้ตรงต้นไผ่นะครับ ตรงต้นไผ่นะครับ เมื่อก่อนผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หันหน้าไปทิศทางโน้นนะครับ พอดีว่าปีนี้มีคนเขามาทำสะพานแล้วก็ข้ามไปนะครับ แบบนี้นะครับ ปีนี้ก็เสี่ยงๆ อยู่นะครับ อาจจะมีมือดีมาจับไป หรือว่ามาขโมยไปก็ได้นะครับ เราต้องมาตรวจดูเป็นสักระยะระยะนะครับ ปีนี้ชะล่าใจไม่ได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำสะพานข้ามไปนะครับ พอดีว่าผมเอาออกแล้วนะครับ นี่แหละครับ มันก็เสี่ยงอยู่นะครับ ทำเลนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่ที่ร่มนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทิศทางที่มีแสงแดดนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสว่างเกินนะครับ แล้วก็จะมีดานบินนิดๆ นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ตั้งแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่จำกัดการตั้งนะครับ เดี๋ยวรอดูผลอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันในรังที่สองนะครับ เดี๋ยวก็ไปทำการทาขี้ควายก่อน เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆ มาหาขี้วัวก่อนนะครับ พอดีว่ามีรังไม่ค่อยปิดสนิทนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆ เที่ยวชมทุ่งนาไปเลยครับ แล้วก็หาขี้วัวนะครับ ขี้วัวก็ค่อนข้างจะหายาก มีตัววัวอยู่แต่ก็ยังไม่ขี้ 60 กว่าไร่นะครับ ถ้าหากว่าธุรกิจดีหรือว่ามีการค้าขายดี ผมก็จะตัดตรงคันนานี้ไปนะครับ จะตัดครึ่งหนึ่งนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ จะทำเป็นฟาร์มผึ้งนะครับ ประมาณ 30 กว่าไร่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีก 30 กว่าไร่ก็จะทำนานะครับ ส่วน 30 กว่าไร่ก็จะตั้งเป็นฟาร์มผึ้งนะครับ เดี๋ยวหาขี้วัวแป๊บนึงครับ เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราหาขี้วัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็เจอแล้วนะครับ แล้วก็ทำการทาเรียบร้อยนะครับ ตอนทานี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ พอดีว่ามาคนเดียวแล้วก็มือเป็นขี้วัวนะครับ นี่ครับ นี่คือรังที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ทำเลก็จะอยู่ในที่ร่มทั้งวันนะครับ พอดีว่าผึ้งนะครับ ที่อยู่ในป่านี้นะครับ เขาต้องการที่จะอยู่ที่ร่มนะครับ เพื่อที่จะหลบแดดในช่วงหน้าแล้งนั่นเองครับ แล้วก็คลองน้ำนะครับ จะอยู่ข้างใต้ แล้วก็หันหน้าไปทิศทางนี้นะครับ ไม่แจ้งเกินไป หรือว่าไม่สว่างเกินไป เวลาพระอาทิตย์ขึ้นก็ไม่ส่องเข้ามาถึงบริเวณรังได้นะครับ แล้วเขาก็จะบินออกไปตามช่องที่มีแสงแดดส่องแสงเข้ามานั่นเองครับ เอาเป็นว่าเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของรังที่สองนะครับ แบบนี้นะครับ ก็รอดูผลงานในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ ผึ้งก็เริ่มที่จะแยกรังแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ออกตั้งสองรังนะครับ รอดูและติดตามผลงานกันต่อไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูผลติดตามกันนะครับ การตั้งรังผึ้งนะครับ แบบนี้นะครับ แบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆ ไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ